สวัสดีค่ะ ดิฉันนทีทัศน์ บุญผุย วันนี้จะมาสอนเรื่องการถ่ายภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วย photoscape นี่เป็นไอคอนของ photoscape หรือจะมาที่ Start Window มาที่ photoscape ตรงนี้ก็ได้ คลิกหนึ่งครั้ง photoscape ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ มาเลือกที่ถ่ายภาพหน้าจอ ก็จะเกิดหน้าต่างแบบนี้ คลิกถ่ายภาพเฉพาะหน้าต่าง จะเกิดหน้าต่างสีเขียวแบบนี้แสดงว่าพร้อมที่จะถ่ายภาพหน้าจอได้แล้ว คลิกหนึ่งครั้ง เป็นการถ่ายรูปหน้าต่างแล้วเรียบร้อย ปิดหน้าต่างตรงนี้เสีย นี่คือรูปภาพที่เราถ่ายตะกี้นี้ หากเราต้องการตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไป เราก็มาเลือกที่ตัดภาพ แล้วก็มาเลือกพื้นที่ที่เราต้องการจะตัดไว้ ก็คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก เมื่อได้พื้นที่ที่ต้องการแล้ว เราก็ปล่อยเมาส์ แล้วก็มาเลือกที่ตัดภาพ ก็จะเหลือเฉพาะรูปภาพที่เราต้องการ มาที่บันทึก บันทึกเป็น มาเลือกไฟล์ที่เราต้องการเก็บรูปภาพ มาที่ My Picture มาที่ My Photo ตั้งชื่อรูปภาพเป็น Picture Picture 1 แล้วก็ Save นี่ก็จะมาดูว่ารูปภาพที่เราถ่ายไว้แล้ว อยู่ที่ Picture อยู่ที่โฟลเดอร์ My Photo นี่คือรูปภาพที่เราถ่ายตะกี้นี้ เราก็จะสามารถนำไปใช้ในการโพสต์ได้เลย ก็เป็นอันว่าจบการถ่ายภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ ติดต่อหรือสอบถาม ดิฉันได้ที่ นทีทัศน์ Elite SSC ออนไลน์อันดับหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ